สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเพชรบุรีทีวีข่าวสารของสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับวันนี้เราพบกันอีกหนึ่งช่วงแล้วเสาร์อาทิตย์เป็นประจำนะครับกับผมสวัสดิ์มาภาครับหน้าที่ตรงนี้ดำเนินรายการที่จะนำเอาข้อมูลข่าวสารงานประชาสัมพันธ์สำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นั้นมาบอกกล่าวกันครับโดยท่านนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ท่านเสกสรรนิยมเพ็งครับ
เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2557 เวลา 9:09 น.ณ หอประชุมส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุชาติ ประดุษรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานนำคณะข้าราชการทุกสังกัด เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกหน่วยงาน ตลอดจนพนักงานรัฐวิสาหกิจ สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านในจังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนของทางสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ นายเสกสรรนิยมเพ็งได้มอบหมายให้หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์เข้าร่วมพิธีดังกล่าว ในการจัดงานพิธีวันฉัตรมงคลประจำปี 2567 มีพระธรรมราลังการที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 5 6 และ 7 เจ้าวาดวัดเพชรรารามพระรามหลวง เป็นประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จากนั้นประธานในพิธี วางพานพุ่มดอกไม้ ถวายเครื่องความเคารพ กล่าวถวายอสินวาท สดุดี และนำข้าราชการกล่าวคำปฏิญาณประพฤติปฏิบัติตนสนองพระราชดำรัสเนื่องในวันมงคลสมัยที่พระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ทรงกระทำพิธีพระบรมราชาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์เป็นอันดับที่ 9 แห่งราชวงศ์จักรีประชากรชาวไทยทุกหมู่เราจึงพร้อมใจกันจัดพิธีวันฉัตรมงคลขึ้น และพร้อมที่จะปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถให้บรรลุเป้าหมาย เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นปัจจปัตบูชา และเพื่อสนองพระเดชพระคุณตามพระบรมราชปณิธาน ในพระปฐมบรมราชโองการที่ทรงพระราชทานว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเปล่งไว้เป็นพระ ราชวาจาณท่ามกลางมหาสมาคม ในวันรับพระราชทานพระบรมราชาภิเษกเสด็จเถลิงราชสมบัติเหนือแผ่นดินไทยเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2557 เวลา 15 นาฬิกา นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายให้นายเดชเลิศม่วงอ่ำรองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์และนายประสิทธิ์ทองใหญ่ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ซอยเพชรเจริญ 1 เพื่อก่อความร่วมมือการจัดระเบียบวางสินค้าจำหน่ายที่ลุกล้ำผิวจราจรตามที่ทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์กำหนดไว้ ตามที่ทางผู้ประกอบการร้านค้าในซอยเพชรเจริญ 1 ได้ประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายและสินค้าชนิดอื่นๆ บริเวณหน้าอาคารร้านค้า มีประชาชนที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรไปมาแจ้งมาว่าได้รับความเดือดร้อนจากการวางสินค้าของร้านค้าผู้ประกอบการลุกล้ำผิวจราจร เกินขอบเขตที่เทศบาลกำหนดไว้ทำให้ไม่สะดวกในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปทำการตรวจสอบ ปรากฏว่าทางผู้ประกอบการร้านค้าได้วางสินค้าเกินขอบเขตที่กำหนดไว้จริง ในการนี้นายสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ จึงมอบหมายให้นายเลิศม่วงอ่ำรองนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์และนายประสิทธิ์ทองใหญ่ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ซอยเพชรเจริญ 1 เพื่อขอความร่วมมือและ มีการจัดระเบียบวางสินค้าจำหน่ายที่ลุกล้ำผิวจราจรใหม่ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ห้ามมิให้ตั้งวางห้อยแขวนสินค้า เกินขอบเขตที่เทศบาลกำหนด และให้ผู้ประกอบการร้านค้าดำเนินการแก้ไข ระเบียบวางสินค้าใหม่ ไม่ให้ลุกล้ำเกินเขตในวันที่ 3 หลังจากที่รับหนังสือขอความร่วมมือ เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2557 เทศบาลเมืองเพชรบูรณ์กำหนดจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ติดเชื้อประจำเดือนพฤษภาคม โดยการนี้นายเสกสรรนิยมเพ็งนายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายให้นายวินัยรุ่งเรืองฤทธิ์ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมแจกเบี้ยยังชีพในครั้งนี้ นอกจากนี้ทางเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ได้ร่วมมือกับทางโรงพยาบาลเพชรบูรณ์นำคณะแพทย์มาตรวจสุขภาพให้แก่ผู้ที่มารับเบี้ยยังชีพในแต่ละเดือนอีกด้วย
ทั้งหมดนี้คือการรายงานข่าวสารของสำนักงานเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์นะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติในการติดตามรับชมทางเพชรบูรณ์เคเบิลทีวีแบบนี้ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับแล้วก็ยังมีรายการเทศบาลของเราใส่ใจทุกปัญหาพัฒนาเพชรบูรณ์นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงเช้า 7:30 น.จนถึงเวลา 8 น.และ 12 น.จนถึงเวลา 13 น.ครับรวมถึงรายการบอกกล่าวชาวบ้านเทศบาลพบประชาชนทางสวทเพชรบูรณ์ 102.75 เมกะเฮิรตซ์ทุกวันอังคารนะครับ 9 น.ถึง 10 น.วันนี้กับผมสวัสดิ์มาภาคกับทีมงานข่าวต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ